สวัสดีจ้า วันนี้ก็มาพบกับแม่อิ๋วอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้แม่อิ๋วมาช่วงเย็นๆค่ะ ต้นแรกที่จะให้ดูนี้ก็คือบอนสีนะคะ สำหรับบอนสีนี้มีความเชื่อว่า ถ้าปลูกไว้จะทำให้เป็นสิริมงคลแก่บ้านและก็ผู้พักอาศัย จัดเป็นไม้ประดับเพื่อความสวยงามแล้วก็ความเป็นมงคลนะคะ มีสีสันที่หลากหลาย แปลกตา เป็นเอกลักษณ์ ได้ชื่อว่าเป็นราชินีแห่งใบนะคะ ลักษณะทั่วไปนี้มีลำต้นใต้ดิน มีหัว เป็นลำต้นใต้ดินนะคะ ผิวของลำต้นเป็นผิวเรียบ มีลักษณะใบที่มีสีสันสวยงาม สำหรับการปลูกนี้ก็ ปลูกในที่มีความชื้นแล้วก็แดดไม่จัดจนเกินไปนะคะ บอนสีนี้มีหลายชนิดค่ะ ที่แม่อิ๋วให้ดูนี้คือเป็นบอนสีใบกลมนะคะ แล้วก็ใบสีแดงนี้ก็เป็นบอนสีใบกาบค่ะ มีสีสันใบที่สวย เส้นกลางใบเขาจะเป็นสีชมพูนะคะ ต่อไปก็มาดูเสน่ห์จันแดงนะคะ สำหรับเสน่ห์จันแดงนี้ก็มีใบที่สวยงามเช่นกันค่ะ เป็นพันไม้ล้มลุก มีลำต้นเกิดจากหัวใต้ดิน ลำต้นมีลักษณะที่ตั้งตรง ประกอบด้วยก้านใบหลายๆก้านไม่แตกกิ่งก้านสาขา มีก้านใบเป็นสีแดงค่ะ ลักษณะเด่นของเขา สำหรับใบนี้ก็ ใบจะมีลักษณะคล้ายรูปหัวใจ ปลายใบแหลม อันนี้เป็นก้านใบนะคะ ปลายใบจะแหลม โคนใบจะเว้าลึก ขอบใบเรียบ ไม่มีหยัก แผ่นใบมีสีเขียวสด เส้นใบเป็นสีแดง จะขยายพันธุ์โดยการปักชำแล้วก็แยกหัวไปปลูกนะคะ เป็นพันไม้ในร่มหรือว่าแดดรำไรค่ะ เป็นไม้มงคลด้านเมตตามหานิยม หากปลูกไว้จะสามารถป้องกันอันตรายจากบุคคลที่จะเข้ามาทำร้ายเราได้ ทำให้คนที่เข้ามาเขา เปลี่ยนใจ ไม่ทำร้ายนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ แต่มีก้านใบเยอะค่ะที่แม่อิ๋วให้ดูนี้ เป็นต้นไม้ที่นำโชคนำลาภมาให้เช่นกันนะคะ ด้านท้องใบจะเห็นเส้นลายใบสีแดงชัดเจนเลยค่ะ ก่อนรดน้ำก็ควรท่องคาถานะโมพุทธายะ3จบ และพบกับแม่อิ๋วใหม่คลิปต่อไปค่ะ บายค่ะ